สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของราศีเมษและนี่คือดวงประจำเดือนกรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ เหมือนเดิมเช่นเคยค่ะการดูดวง <laughs> เริ่มที่การงานนะคะเดือนนี้ ว้าวเลยว้าวเลยมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงอย่างที่คุณคาดไม่ถึง งานที่คุณไม่ถนัดงานที่คุณคิดว่าคุณไม่น่าจะได้ละ ได้ค่ะเดือนนี้ เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครั้งหนึ่งในชีวิตเลยทีเดียว นะคะเป็นจังหวะขาขึ้น เจริญก้าวหน้าอย่างยิ่งยวด มากมายเลยค่ะ แน่นอน แน่นอนเมื่อมีเรื่องดีเข้ามามันก็ต้องมีเรื่องที่คุณจะต้องสละทิ้งมันไป อืมมีปรับตัวพลิกแพลงนะคะ ค่อนข้าง ค่อนข้างด่วนน่ะด่วนๆนะในเดือนนี้นะ แต่ถามว่ามันเป็นในแง่ดีไหมในแง่ดีมากแง่บวกค่อนข้างเยอะมาก แง่ลบคือคุณต้องสละทิ้งไปของเดิมของเก่าหรือเปล่าหรือว่าอะไร อะไรบางอย่างที่คุณทำอยู่คุณต้องทิ้งไป บางอย่างเท่านั้นนะคะหลายท่านทำหลายอย่างนะอย่าลืมนะคนสมัยนี้นะทำด้านเดียวไม่รุ่งต้องทำหลายด้าน <laughs> นะคะ สรุปเรื่องการงานผ่านนะคะผ่านเยอะนะเดือนนี้เต็มตัวรับการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงชีวิตที่จะพลิกผันไปจากเดิม นะคะปรับตัวให้ดี ปรับตัวให้ดี นะคะ ต้องต้องยอมต้องยอมเสียอะไรไปบางอย่างด้วยนะคะการขึ้นในครั้งนี้นะการขึ้นในครั้งนี้ขึ้นค่อนข้างสูงและขึ้นแรง อืม ถามว่าคุณทำได้ไหมทำได้ค่ะไม่ต้องห่วงนะ คนเก่งอย่างคุณทำได้อยู่แล้วนะคะ ต่อไปเรื่องการเงินค่ะเดือนนี้โอ้หมุนเงินอุตลุดหมุนเงินเก่งมาก จนรวยค่ะเดือนนี้ ว้าวเลย ว้าวจริงๆพอเปิดหน้าไพ่มาค่อนข้างว้าว พอไพ่ด้านบวกขึ้นมาค่อนข้างเยอะมาก นะคะ คุณทำอะไรเอ่ยทำไมคุณคุณทำธุรกิจใช่ไหมคะแล้วก็ หมุนเงินเก่งอะค้าขายจนร่ำรวย เดือนนี้นะคะอู้ฟู่เลยล่ะคือนั่งอยู่กับที่ก็ได้ตังค์ แล้วคนทำงานประจำล่ะคนทำงานประจำก็เช่นกันนะคะเงินก็เข้าบัญชีเต็มๆนะเดือนนี้นะมันเป็นจังหวะขาขึ้นค่ะคุณต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างจน จนคุณประสบความสำเร็จในเดือนนี้ก็แล้วกันนะคุณไม่ต้องห่วงนะคนทำงานประจำนะ อืมมันแต่คนที่เห็นชัดคือคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว คนที่ทำฟรีแลนซ์อิสระเนี่ยเขาจะเห็นชัดกว่า กว่าคนที่ทำงานประจำนะคะ เพราะว่าทำงานประจำกว่าจะจบกว่าจะรู้นะคือจบเดือนละ <laughs> จบจบเดือนไปแล้วไง แต่คนที่เขาทำตรงนั้นน่ะเขาจะรู้เขาจะเห็นมันอยู่ในมือมันอยู่ในมือเขาไงนะคะ นะสรุปการเงินผ่านนะคะ เดือนนี้ผ่านเยอะมากค่ะ เยอะมากยังยังไงก็ต้องเก็บนะคะ เก็บจัดแจงเงินให้มันดีๆนะคะ นะ เวียงไปเวียงมาจนได้เยอะเลยเนี่ยเห็นไหมนะคะนะ คุณรู้จักพลิกแพลงสถานการณ์การเงินของคุณจนคุณรวย แต่คุณต้องยอมเสียสละอะไรบางอย่างไปบ้างนะคะ ธรรมดาเนาะมันมีเรื่องดีมันก็ต้องมีเรื่องที่ อ่าต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หักล้าง balance ตรงนี้เป็นลักษณะการ balance ให้ดี นะคะ ต่อไปเรื่องสุขภาพค่ะเดือนนี้อ๋อไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ ยกเว้นอ้วน ยกเว้นอ้วน ระวังการดื่มน้ำหวาน จะอ้วน ดื่มเบียร์ก็อ้วน นะคะ แล้วก็โรคกระเพาะอาหารนะคะปวดประจำเดือนกรดไหลย้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็นลักษณะที่คุณดูแลตัวเองได้ทั้งหมด แต่ที่คุณดูดูดูแลไม่ไม่ดูแลตัวเองไม่ได้คืออ้วนพุงห้อยนั่นเองนะคะนะ สรุปสุขภาพก็ผ่านไปไม่ต้องห่วง <laughs> ห่วงแต่อ้วนอย่างเดียว อาจารย์รู้เพราะอาจารย์เคยได้ไพ่ใบนี้ไงอ้วนพุงออกนะคะนั่งแต่นั่งดูดวง นะคะ ต่อไป เรื่อง ความรักสิคะนะคนโสดในเดือนนี้ล่ะอืม จะบอกว่าพบรักกันแบบปิ๊งปัง กันเลยในเดือนนี้ก็ใช่นะต่างคนต่างชอบกันต่างคนต่างปิ๊งกันก็ใช่นะคะนะอ่า อย่าเพิ่งมีความสัมพันธ์กันนะห้ามเป็นอันขาดเพราะว่ามาเร็วก็เคลมเร็วเหมือนกันนะดูใจกันไปก่อนนะคะสัก สามสี่ เดือนนะคะพูดคุยกันไปก่อนหรืออยู่เป็นโสดต่อไปก่อนได้นะคะนะอยู่เป็นโสดต่อได้นะคะ แล้วแต่คุณนะคะ มันจังหวะโอกาสนะที่จะพบเจอคู่นะเดือนนี้ มันไม่มีนะคะมันไม่มีถ้ามีคงจะต้องออกงานนะคะงานเลี้ยงงานฉลองงานขึ้นบ้านใหม่งานแต่งงาน อ่าต้องออกงาน ต้องออกไปเที่ยวตามแหล่งธรรมชาติต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงจะพบถึงจะเจอ นะถ้าถ้านั่งอยู่กับที่ไม่เจอ อ่ะส่วนท่านที่มีคู่แล้วในเดือนนี้อย่าใจร้อนนะ อย่าใจร้อนแล้วก็อ่า เวลาคู่ทำอะไรแล้วเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ดังใจคุณอะ ชักช้าไปซะหมดอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะไปเร่งเร่งเร่ง speed ให้เขาทำให้เร็วๆอะไรอย่างเงี้ยมัน มันไม่ได้อะ ต้องทำใจอย่างเดียวเดือนนี้ ทำไมไม่ได้ดั่งใจสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า คุณก็จะ ปากก็จะแบบ อืมแบบนึงอะแล้วก็มันก็จะมีเรื่องทะเลาะกันใช่ไหมคะนะคะเพราะมันตัวนี้เป็น แฮงแมนนะคะเพราะฉะนั้นทะเลาะกันมีอยู่แต่ว่าเราต้องสงบปากสงบคำสงบใจเรา ไม่มีใครได้ดั่งใจซะทุกอย่างหรอกค่ะตัวเราเองด้วยนะ คิดแค่นี้มันก็จะปลงตกในใจ เรื่องที่จะทะเลาะกันมันก็จะน้อยลงไป นะคะ ที่เหลือดีหมดเลย ไม่มีปัญหาตัวคุณเองดีซะด้วยซ้ำไป นะ ดูแลครอบครัวดูแลบ้านช่องห้องหอเป็นอย่างดีเลย นะ บทสรุปตามหน้าไพ่นี้ แน่นอนความสำเร็จ ต่างๆที่เกิดขึ้นกับคุณในเดือนนี้ มันก็ย่อม ตามมาด้วยเรื่องที่คุณต้องลาจาก อะไรบางอย่างหนึ่ง นะคะ ลาจากความสำเร็จแบบเดิมๆนะคะ หันมาทำอะไรที่ กำลังมากำลังรุ่งอยู่ ทำเงินให้คุณได้อยู่ อืม มันก็ต้องยอมกันบ้าง นะคะ สรุปแล้วคือในในไพ่นี้ค่อนข้างดีมากๆ เพราะว่ามันมีไพ่ดีๆ ขึ้นมา ค่อนข้างเยอะ นะคะ เยอะกว่าไพ่ไม่ดี อืม ทุกเรื่อง ทุกเรื่องจริงๆเดือนนี้ คนโสดเองก็เหมือนกันนะ การที่คุณจะพบพบรักครั้งนี้ปิ๊งปังแบบต่างคนต่างปิ๊งกันแบบสัญชาตญาณบอกในครั้งนี้ คุณก็ต้อง เลิกลาจากแฟนเก่าคุณก่อนนะ กรณีที่ที่ที่คุณโสดโสดไม่จริงอะ่ะ เพิ่งโสดอะไรอย่างเงี้ย มันต้องจบ อืม และอย่าเพิ่งมีความสัมพันธ์กันเน้นและย้ำเพราะว่ามัน มันปุบปับไปนะคะ มันดวงมันเปลี่ยนน่ะ เดือนนี้มันเป็นอะไรที่เปลี่ยน เปลี่ยนแปลงไปซะทุกอย่างทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์ขอจี้ไปที่คนโสดแล้วก็ พบรักกับใครสักคนอย่าเพิ่งมีความสัมพันธ์กัน คบกันไปสัก สามสี่ เดือนก่อนนะคะ อืม เรื่องการเงินนี่ไม่ต้องห่วงไม่มีปัญหาเลย เรื่องงานก็ไม่มีปัญหา มันเป็นขาขึ้น มันเป็นจังหวะเปลี่ยนแปลงของชีวิตคุณเอง คุณไม่เคยทำหรอกอันเนี้ย เดี๋ยวคุณทำคุณจะโอเคอ่ะ บางคนไม่ได้เรียนสาขานี้มาแต่ทำงานนี้ได้โอเค น่ะ งั้นคุณก็ต้องลืมงานเก่าไป <laughs> ยกตัวอย่างเช่นให้ฟังเฉยๆนะคะ หวังว่าทุกท่านจะเข้าใจ เพราะเดือนนี้ค่อนข้างเปลี่ยน เปลี่ยนแปลง เพราะว่านี้เป็นเดือนกรกฎาคมละ มันจะเข้าสู่โหมดครึ่งปีหลังละ ซึ่ง หลายท่านอาการออกไปแล้ว เมื่อช่วงประมาณสัก เมษาพฤษภา บางท่านมีอาการออกไป อาการออกอย่างเช่นอะไร การยึดทรัพย์ ยึดบ้าน ยึดรถ แรงนะ แรงไหมแรง เดี๋ยวเขาจะอะไรไม่รู้มาห้อยหน้าประตูบ้านเราก็เข้าไม่ได้ เมื่อเรารู้แล้วเราก็เตรียมที่อยู่ใหม่ก็แล้วกัน อย่าไปซีเรียส ล้มแล้วต้องรู้จักลุกขึ้น จบแล้วก็ต้องรู้จักเริ่ม นะคะ แต่ตรงนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับราศีเมษเลยนะคะ พูดเฉยๆ พูดบ่นให้ฟังเฉยๆ มัน มันเริ่มรุนแรงขึ้น มันส่อเค้าขึ้น ธนาคารกลาง ธนาคารกลางสหรัฐก็อุ้มธนาคาร ใช่ไหม ทุกคนเห็นข่าวไหม ธนาคารสวิสใช่ไหม อุ้ม อุ้มธนาคารเครดิตสวิสใช่ไหม อ่า เอา เอาดินมาถมอะ ถมปัญหาเอาไว้อะ ไม่ใครเจอ มันก็อยู่ตรงนั้น ปัญหายังอยู่ เมื่อธนาคารล้มแล้ว อสังหาริมทรัพย์ก็จะล้มตาม เพราะดอกเบี้ยมันสูง เรื่องนี้เกิดที่เมืองนอกกระทบกับคนทั่วโลกเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ประเทศไทยประเทศเดียวนะ อันนี้อาจารย์ดูอาจารย์ฟังจากข่าวนะ ยังไม่ได้เปิดดูไพ่ในช่วงครึ่งปีหลัง เพราะว่าหนักหนาสาหัสแค่ไหนนี่ มันหนักอยู่นะ แต่คนที่พร้อมแล้ว คนที่พร้อมแล้วก็สบายไป นะ ก็ชิวๆ แต่ชิวไม่เยอะนะ ชิวได้ไม่เยอะ ชิวได้น้อยนะคะ ตอนนี้อาจารย์ก็เตรียมจักรยานไว้ละปั่น ไปตลาดนะ ทุกท่านเตรียมอะไรไว้บ้างอะ เตรียมอะไรให้ตัวเองบ้าง อ่ะ อ่า รีไฟแนนซ์ดีไหมนะคะ พูดคุยกับเจ้าหนี้ไหม อะไรอย่างนี้นะ ขอลดดอกได้ไหม อะไรอย่างนี้นะ ต้องพูดคุยกับเจ้าหนี้ของเรา นะ แต่ตรงนี้คุณไม่ได้เป็นหนี้นะ อาจารย์พูดถึงบางคน someone something เท่านั้น ถ้าหากคุณมีเพื่อนหรือญาติที่เป็นแบบนี้อยู่ ต้องให้คำแนะนำดีๆนะคะ และที่สำคัญที่สุดอย่าให้ใครยืมเงินเป็นอันขาด ไม่ได้คืน ยุคนี้สมัยนี้ไม่มีใครได้คืน มีแต่หลอก มีแต่โกงกัน นะคะ อ่ะ หมดแล้วจริงๆ เรื่อยเปื่อยไม่เกี่ยวกับหน้าไพ่นี้เลยก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ อาจารย์ก็ลามปามไปเรื่องนู้นเรื่องนี้เลย ดูสิ ไม่น่าเลย อ่ะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วค่ะ ก็ขอทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ